พลอยชิดจันทร์ ช็อก โดนฟ้อง ห้าสิบ ล้าน หลังจากที่เผยเรื่องจริง ทำคลิปบุกบ้าน ยี่สิบ ล้าน สืบเนื่องจากนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ ทำคลิปบุกบ้านราคา ยี่สิบ ล้าน แชร์ประสบการณ์จริง โดยชี้ให้ดูจุดบกพร่อง บ้านรั่ว เชื้อราขึ้น จนต้องซ่อมแล้วซ่อมเล่า ผ่านช่อง YouTube แต่จู่ๆคลิปดังกล่าวก็ได้ลบออกไปล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เจ้าตัวได้โพสต์ภาพหมายเรียกจากศาลที่ถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาท จากกรณีข้างต้น โดยเผยว่าหลายคนถามกันมาว่าคลิปหายไปไหน ด้วยความเคารพต่อคำสั่งจากศาล พลอยได้ระงับการเผยแพร่วิดีโอคลิป บุกพาไปดูบ้าน ยี่สิบ ล้านที่ซื้อไว้ อี พี สิบหก รายการหลังบ้านพลอยใน Channel YouTube ที่ได้โพสต์คลิปแชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งที่เราเจอแบบจริงๆ เรื่องทั้งหมดในคลิปเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นกับบ้านของเราที่ซื้อไว้ เราแชร์เพื่อให้คนดูได้ติดตามรายการได้ประโยชน์ได้ความรู้จากประสบการณ์จริงของเราที่ได้เจอมา ไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายหรือโจมตีทำให้ใครเสียหาย ไม่ได้บิดเบือนความจริงเลย เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจริงๆกับเรา และเราเองก็เสียหาย เสียทั้งเงิน เสียทั้งความรู้สึก เอาตรงๆเลย ลองคิดดู ซื้อบ้านมาสี่หลัง ราคาไม่ได้น้อย เจอเรื่องแบบนี้ ไม่คิดว่าเราโพสต์ความจริง แล้วจะโดนฟ้องแบบนี้ เรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาท ตกใจมาก กลัวไปหมด ไม่รู้ว่าที่เราทำ มันมีความผิดด้วยเหรอ ในฐานะผู้บริโภคที่ซื้อบ้านมาแล้วเกิดปัญหาตั้งแต่ปีแรก ตั้งแต่ยังไม่เข้าอยู่เลย ผนังบ้านก็มีราขึ้น ถึงวอลเปเปอร์จะปิดไว้ แต่ก็เอาไม่อยู่ รามันออกมาตลอดแบบน่ากลัวมาก แก้ยังไงก็ไม่หาย ไม่จบ หนักเลยเจอปัญหาน้ำรั่ว ซึมฝ้าลงมาจากชั้นบน สะสมมาเรื่อยๆ จนต้องรื้อฝ้า เปิดฝ้าหมด สีภายนอกรอบตัวบ้านก็ลอก ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็ยังต้องซ่อมแซม ปัญหามันเยอะ มีอีกหลายจุดตอนนี้เลยต้องจ้างบริษัทตรวจบ้านมาตรวจทั้งสี่หลัง มาเทส เช็คสแกนบ้านให้หมด ระบบไฟ ระบบน้ำ โครงสร้างทุกอย่าง ดูว่าสาเหตุปัญหาอยู่ตรงไหน เพราะอะไรจะได้แก้ไข เราซ่อมแซมมาเรื่อยๆทุกปีไม่เคยหายกลับมาเป็นอีก คิดดู เราเสียความรู้สึกแค่ไหน ยังมาโดนฟ้องอีก ซื้อบ้านมา อยากได้ที่อยู่แล้วปลอดภัย อบอุ่น อยู่แล้วสบายใจ แต่เรื่องที่เจอ ทั้งเชื้อรา น้ำรั่ว ปัญหาต่างๆ ทำให้กังวลไปหมด อย่างเชื้อรา หายใจเข้าจะไปกระทบสุขภาพหรือเปล่า เราคอยซ่อมแก้ปัญหา บ้านเราซื้อมาแล้ว บ้านก็บ้านเรา เราจะพูดความจริงว่าบ้านเรามีปัญหาอะไร ก็โดนแบบนี้ คืองงมาก มีใครเคยเจอแบบนี้ไหม หรือใครมีเรื่องเดียวกัน แชร์แนะนำพลอยที พลอยควรจะทำยังไง ตอนนี้กำลังปรึกษาทนาย แต่เอาจริงๆ เราไม่อยากมีเรื่องกับใคร เสียเวลาทำงานนะ แต่พลอยก็เชื่อมั่นในความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย พลอยจะเลือกอยู่ข้างความจริง ถ้าจะต้องสู้ก็จะสู้ เพราะมันคือเรื่องจริง เราจะไม่มีสิทธิ์พูดหรือบอกเรื่องจริง แชร์ประสบการณ์ เพื่อให้คนอื่นได้รู้ได้เกิดประโยชน์เลยเหรอ เครียดนะ ไม่รู้จะต้องทำยังไง ตอนนี้บอกตัวเองสู้ๆ ปัญหามีไว้แก้ บ้านก็ต้องซ่อม สู้เพื่อความจริงก็จะสู้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ